สวัสดีครับ ผมนายสุภชัยเนื้อนิ่มและนาย Thotsaporn Satkrajang วันนี้ผมจะนำเสนอโปรแกรม Arduino ไฟติด 8 ดวง โดยติดจากทางด้านซ้ายไปทางด้านขวาทีละดวงนะครับ เรามาดูกันที่โปรแกรมนะครับ ก่อนอื่นเรากำหนดค่าตัวแปรเป็น integer sensor pin เท่ากับ a0 ก็คือเราจะกำหนด เราสร้างตัวแปรที่ชื่อว่า sensor pin ขึ้นมา ให้เป็นขา analog a0 ต่อมาในบรรทัดที่ 2 ถึง 9 เรากำหนดตัวแปรที่ชื่อว่า lamp 1 ถึง lamp 8 โดยกำหนดขาตั้งแต่ขาที่ 5 ถึงขาที่ 12 ต่อมาใน void setup serial begin ก็คือการติดต่อพอร์ตเข้าไป ส่วน pin mode ก็คือเราจะกำหนดให้หลอดมีสถานะเป็น output ทั้งหมด 8 หลอด ต่อมา void loop sensor volume เท่ากับ analog read sensor pin serial print sensor volume ก็คือเราจะอ่านค่าจาก sensor pin แล้วเก็บค่าไว้ที่ sensor volume แล้วก็อ่านค่าออกมานะครับ โดยการอ่านค่าก็คือเราจะกดที่ serial monitor ตัวนี้นะครับ ต่อมา if sensor volume มากกว่า 127 digital write lamp 1 high ก็คือถ้า sensor volume ตัวนี้อ่านค่าได้มากกว่า 127 lamp 1 จะแสดงสถานะเป็น high ต่อมา if sensor volume มากกว่า 225เฮ้ยขออภัยครับ 255 lamp 2 จะติดและ lamp 1 จะดับ แล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยโดยการบวกไปทีละ 128 จนถึงหลอดที่ 8 ด้วยค่า 1020 หลอดที่ 8 ก็จะติด หลอดที่ 7 ถึง 1 ก็จะดับ และในส่วนของ if sensor volume น้อยกว่า 127 ก็คือเราจะให้หลอดที่ 1 ถึงหลอดที่ 8 ดับนะครับ ก่อนจะทำการรันโปรแกรม เราก็ต้องไปดูวิธีการต่อบอร์ดก่อนนะครับ เราไปเริ่มดูวิธีการต่อบอร์ดกันเลยครับ
ไปเราจะมาทำการต่อวงจรกันนะครับ โดยเราจะเสียบหลอด LED ทั้ง 8 หลอดลงบน protoboard ก่อนนะครับ แล้วเราจะต่อตัวต้านทานลงบนขาลบของหลอด LED ทั้ง 8 หลอดเช่นกัน แล้วเราก็จะต่อตัว R เกือกม้านะครับ ไว้บน protoboard หลังจากนั้นนะครับ เราจะต่อไฟเลี้ยง 5 โวลต์กับกาวไว้ที่ขาเกือกม้านะครับ และส่วนขากลางของเกือกม้าเราจะต่อเข้าที่ขา A0 ของบอร์ด Arduino นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะต่อ ขา 5 ถึง 12 นะครับ ไปยันขั้วบวกของหลอด LED แต่ละหลอดนะครับ หลังจากเสร็จแล้วนะครับ เราจะต่อขาลบของหลอด LED นะครับ ซึ่งผ่านตัวต้านทานนะครับ เข้าไปที่กาวนะครับ เมื่อเราต่อวงจรครบหมดแล้วนะครับ เราจะไปดูการทดสอบกันนะครับ เมื่อเราต่อเสร็จแล้วนะครับ ไฟก็จะหมุนวิ่งดังภาพตัวอย่างนะครับ โอเคครับ ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับ